เรื่องราวของหญิงสาวขี้สงสัยว่าทำไมหนังฆาตกรรมแต่ละเรื่องตัวหลักนั้นต้องพลาดท่าให้กับฆาตกรอยู่เรื่อยจนเธอนั้นได้เจอกับฆาตกรตัวจริงซึ่งมันเป็นฆาตกรที่ใส่หน้ากากหวีดคล้ายๆกับหนังต่างประเทศมาไล่ล่าเพื่อจะจัดการเธอและเพื่อน
สุดท้ายเธอก็แค่ลวงหลอกลวงหลอกเธอไม่จำเป็นต้องแสดงดอกดูออกไอ้คำว่ารักที่เธอบอกเธอหลอกหลอกให้ฉันเชื่อในเธอแต่สุดท้ายเธอก็ไปกับ
สวัสดีครับมาอยู่กับช่อง TheRaChannel อีกแล้วนะครับผม
Speaker, speaker.
วันนี้ผมจะมาทำการสปอยหนังสั้นที่มีชื่อเรื่องว่าเรื่องนี้มีคนตายซึ่งเป็นหนังสั้นที่ทาง The Ska ได้ผลิตร่วมด้วยกับ บี เอ็น เค สี่สิบแปด นะครับเนื้อหาในคลิปนี้จะเป็นการหยิบยกเนื้อหาสำคัญของทางหนังสั้นมาสปอยให้ทุกคนได้ฟังนะครับผมถ้าผิดพลาดประการใดผมก็ต้องขออภัยไว้ณที่นี้ด้วยแล้วกันนะครับสำหรับคนที่ต้องการรับชมหนังสั้นเรื่องนี้แบบเต็มๆสามารถรับชมผ่านทาง YouTube ช่อง The Ska เอ็กซ์ บี เอ็น เค หรือลิงก์ที่ผมแปะไว้ใต้คลิปนี้เลยนะครับเรื่องราวเรื่องนี้มีคนตายเปิดเรื่องมาที่หญิงสาวสองคนที่เป็นเพื่อนสนิทกันนั่นคือจีจี้กับแพนด้าทั้งสองคนนั้นกำลังนั่งดูหนังสยองขวัญกันอยู่ซึ่งเป็นหนังฆาตกรรมและขณะที่มีฉากฆาตกรรมเกิดขึ้นจีจี้เธอก็กรี๊ดลั่นจนแพนด้าถึงกับงงแล้วก็ถามกับเพื่อนสาวของเธอไปว่ากรี๊ดขนาดนี้ทำไมต้องดูอะไรแบบนี้ด้วยซึ่งจีจี้เธอก็บอกว่าเธอนั้นชอบแล้วเธอก็หันไปถามกับแพนด้าว่าสงสัยไหมว่าทำไมตัวละครหลักของแต่ละเรื่องชอบเป็นผู้หญิงแพนด้าจึงบอกไปว่าจะสงสัยทำไมก็ดีแล้วดูน่าลุ้นกว่าผู้ชายตั้งเยอะซึ่งจีจี้เธอก็บอกว่าเออมันก็จริงแล้วเธอก็มีข้อสงสัยขึ้นมาอีกว่าแล้วทำไมนางเอกแต่ละเรื่องเนี่ยต้องโง่ขนาดนี้ด้วยโง่แบบโง่สุดๆเลยแพนด้าจึงบอกให้จีจี้นั้นลองคิดดูดีๆนะเธอนั้นจะไม่บอกแต่ให้จีจี้นั้นคิดเองระหว่างนั้นโทรศัพท์มือถือของจีจี้ก็ดังขึ้นแต่ไม่ปรากฏเบอร์คนที่โทรเข้ามาและเมื่อจีจี้นั้นรับสายซึ่งเธอนั้นก็ฟังเสียงปลายสายนั้นไม่ชัดเพราะสัญญาณมันไม่ค่อยดีอู้อี้อู้อี้เหมือนมีอะไรบางอยู่สิ่งที่ทำให้ปลายสายนั้นพูดไม่ชัดก็คือหน้ากากหวีดที่เขานั้นสวมใส่อยู่ซึ่งคนที่โทรเข้ามานั่นคือฆาตกรโรคจิตนั่นเองเขาได้บอกกับจีจี้ว่าวันนี้เป็นวันตายของแกแต่จีจี้กลับไม่ได้ยินและบอกว่าช่วยเดินหาสัญญาณหน่อยได้ไหมคะซึ่งคนคนนั้นก็เดินมาที่ด้านหลังของจีจี้แล้วก็แพนด้าโดยที่ทั้งสองคนนี้ไม่รู้ตัวแต่จีจี้กลับบอกว่าเสียงมันชัดแล้วให้พูดมาอีกทีหนึ่งแต่ฆาตกรก็บอกว่าวันนี้เป็นวันตายของแกจีจี้จึงวางสายและบอกว่าพวกโรคจิตแพนด้าจึงบอกว่าทำไมจีจี้ทำท่าเหมือนคุยกับแม่เลยซึ่งฆาตกรที่อยู่ทางด้านหลังก็ตบหัวทั้งสองคนนี่แล้วก็วิ่งออกจากบ้านไปซึ่งทั้งสองคนก็คิดว่าแพนด้านั้นตบจีจี้ส่วนแพนด้าคิดว่าจีจี้นั้นตบเธอขณะที่ทั้งสองคนกำลังทะเลาะกันอยู่ตัวของฆาตกรก็แอบเดินมาข้างนอกและหาที่ซ่อนแต่เขานั้นก็ไม่ได้ดูจนเดินไปเตะกับกระมังจนกระเด็นมีเสียงขึ้นทั้งสองคนในบ้านจึงถามกันว่ามีใครอยู่นอกบ้านหรือเปล่า นอกจากเราสองคน จีจี้จึงบอกว่าเธอนั้นไม่รู้ และเธอก็ให้แพนด้านั้นออกไปดู ในขณะที่ฆาตกรกำลังหลบอยู่ตรงหลังต้นไม้ แพนด้าก็บอกว่านี่เธอนั้นเป็นแขกนะ นี่เป็นบ้านของจีจี้ แต่จีจี้ก็บอกว่าก็นี่เป็นบ้านเธอไง เธอเป็นเจ้าของบ้าน เธอจึงจะสั่งให้แพนด้านั้นทำอะไรก็ได้ แพนด้าเธอจึงยอมออกไปทั้งๆที่เธอนั้นไม่ได้เต็มใจเท่าไหร่ เมื่อแพนด้านั้นออกมาข้างนอก เธอก็พบว่าพวกกระมังนั้นมันกระจุยกระจาย เธอจึงไปเปิดใต้กระมังดูว่ามันมีอะไรข้างในนั้นไหม แต่มันกลับไม่มีอะไรเลย ขณะนั้นเองฆาตกรเข้ามาที่ด้านหลังของแพนด้า แล้วก็มาปิดปากเธอไว้ ซึ่งแพนด้าเธอก็ต่อสู้ด้วยการกัดมือของฆาตกร ซึ่งก็ทำให้ฆาตกรนั้นปล่อยมือจากแพนด้า เธอจึงใช้โอกาสนี้ดึงหน้ากากของฆาตกร จนทำให้เธอได้รู้ว่าภายใต้หน้ากากนั้นฆาตกรนั้นเป็นผู้หญิง ซึ่งเธอนั้นมีชื่อว่าฝ้าย หลังจากนั้นฆาตกรฝ้ายก็เลยชกไปที่หน้าของแพนด้าหลายครั้ง จนแพนด้านั้นบอกให้พอแล้ว และเธอก็วิ่งหนีกลับเข้าไปในบ้าน แต่ฆาตกรก็มาจับตัวของแพนด้าไว้ได้ก่อน ซึ่งตัวของแพนด้าก็พยายามร้องขอความช่วยเหลือจากจีจี้ แต่จีจี้เธอก็กำลังสนุกกับการดูหนังโดยที่ไม่ได้สนใจสิ่งรอบข้าง ซึ่งฆาตกรก็ได้ทำร้ายแพนด้าจนแพนด้านั้นสลบไป และลากแพนด้าออกไปที่นอกบ้าน ซึ่งขณะที่จีจี้หันกลับไปที่ด้านหลัง เธอกลับไม่ได้พบใครเลย เวลาล่วงเลยไปได้สักพัก จีจี้จึงสังเกตว่าแพนด้าไม่กลับมาสักที เธอจึงตะโกนเรียกเพื่อนของเธอ แต่เธอก็ไม่เห็นเลย จีจี้ เธอจึงเดินขึ้นไปที่ด้านบน และคิดว่าแพนด้านั้นไปหาที่ซ่อนเพื่อแกล้งเธอ ซึ่งเหมือนว่าจีจี้จะจำไม่ได้ว่าแพนด้าออกไปตรงหน้าบ้าน แต่เธอเดินขึ้นมาข้างบนทำไมก็ไม่รู้ จีจี้ เธอมาเปิดไปตามห้องและเรียกแพนด้า แต่ก็ไม่ได้เจอใครเลย ซึ่งขณะนั้นเอง เธอได้ยินเสียงปิดประตูของห้องหนึ่ง เธอจึงเดินไปที่ห้องนั้น และเธอก็คิดว่าแพนด้าน่าจะซ่อนอยู่ในตู้เสื้อผ้า เธอจึงไปเปิดประตูตู้เสื้อผ้านั้น แต่เมื่อเธอนั้นเปิดออกก็พบกับฆาตกรที่อยู่ด้านใน เธอจึงบอกว่าคิดว่าแพนด้า เธอจึงถามฆาตกรไปว่าเห็นเพื่อนของเธอไหม ที่อวบๆหน้ากลมๆ แต่ฆาตกรก็ส่ายหัวและบอกว่าไม่เห็น ซึ่งเธอก็ขอโทษไปที่เธอมารบกวน ขณะที่เธอกำลังหันหลัง ฆาตกรกำลังจะเอื้อมมือมาจับที่จีจี้ แต่เธอนั้นก็ปิดประตูตู้ใส่หน้าของฆาตกร จนทำให้ฆาตกรนั้นเลือดกำเดาออกจมูก ซึ่งเธอนั้นก็โกรธจีจี้มากๆ หลังจากนั้นจีจี้ก็ไปตามหาแพนด้าตามห้องต่างๆเหมือนเดิม และเธอเดินไปเดินมาด้วยความหิว เธอจึงไปหยิบซาลาเปาขึ้นมากิน ส่วนฆาตกรนั้นก็ลากร่างของแพนด้าเข้ามาในห้องน้ำ ซึ่งแพนด้าตอนนี้เธอนอนตาค้าง ราวกับว่าเธอนั้นเสียชีวิตไปแล้ว ขณะนั้นเองจีจี้ก็เปิดประตูเข้ามา และเธอก็ทำหน้าตกใจเป็นอย่างมาก เธอไม่ได้ตกใจที่เธอนั้นเห็นร่างของแพนด้าแต่อย่างใด แต่เธอนั้นกลับเห็นใบหน้าของตัวเองและบอกว่าโอ้ my god ทำไมถึงสวยขนาดนี้ และเธอก็เดินออกจากห้องน้ำไปเลย ซึ่งแพนด้าเธอยังไม่ได้เสียชีวิต เธอหันมาพูดว่าสาบานเธอว่ามองไม่เห็นเธอนอนอยู่ตรงนี้ ซึ่งแม้แต่ฆาตกรเองก็ยังบอกว่าคนอะไรทำไมโง่ขนาดนี้เนี่ย ฆาตกรไม่รู้จะทำอย่างไร เธอพยายามบอกจีจี้ทุกอย่างแล้ว แต่จีจี้ก็ยังไม่รู้ตัว เธอจึงไปเอากระดาษ เอ สี่ มา แล้วก็ทำสัญลักษณ์ลูกศร เพื่อให้จีจี้นั้นตามไปเจอร่างของแพนด้า ซึ่งฆาตกรก็ส่งเสียงให้จีจี้นั้นเห็นสัญญาณ เธอจึงเดินไปตามลูกศรนั่น ซึ่งกระดาษลูกศรก็ถูกแปะไปตามทางเรื่อยๆ เมื่อเธอเดินไปเรื่อยๆตามลูกศรนั่น เธอก็ได้เจอกับร่างของแพนด้าที่มันนอนอยู่ตรงกลางบ้าน เธอจึงพยายามปลุกแพนด้าด้วยการเอามือไปยีที่หน้าของแพนด้า แล้วก็พยายามเรียกสติของแพนด้าด้วยการตบหน้าแพนด้าไปหลายๆครั้ง จนเลือดของเธอนั้นออกปาก และแพนด้าก็ฟื้นขึ้นมาและบอกว่าพอเธอ และเธอก็กระอักเลือดใส่หน้าของจีจี้ ซึ่งขณะนั้นเองฆาตกรก็มาที่ด้านหลัง พร้อมกับมีดด้ามหนึ่ง และจีจี้ก็ถามกับฆาตกรไปว่าใครวะ ทั้งๆที่เธอได้เจอกับฆาตกรก่อนหน้านี้ในตู้ แพนด้าจึงบอกกับฆาตกรไปว่าอย่าให้เธอนั้นลุกได้เมื่อไหร่นะ เดี๋ยวเธอจะไปแจ้งตำรวจ โทษฐานที่ฆาตกรนั้นซ้อมเธอ แต่ฆาตกรนั้นก็ไม่สนใจ และพูดกับจีจี้ว่าวันนี้เป็นวันตายของแก และเธอก็พุ่งตรงทำร้ายจีจี้ด้วยมีดของเธอ แต่ฆาตกรนั้นก็ไม่ได้ดูว่าคนที่อยู่ตรงหน้าของจีจี้นั่นคือแพนด้านั่นเอง คนที่ถูกมีดนั่นคือแพนด้า ซึ่งแพนด้าก็บอกว่าจิ้มอย่างเดียวไม่มองเลยนะ และแพนด้าก็ล้มลงจีจี้จึงบอกว่าแพนด้าอย่าเป็นอะไรนะ เราต้องไปด้วยกัน แพนด้าจึงบอกกับจีจี้ว่าเข้ามาใกล้ๆสิ เดี๋ยวจะบอกอะไร สิ่งที่แพนด้าต้องการจะบอกจีจี้ก็คือ ปล่อยเธอไปเถอะ ปล่อยให้เธอตายซะ และแพนด้าก็เสียชีวิตไปในที่สุด หลังจากนั้นตัวของฆาตกรก็ไล่ล่าจีจี้ ซึ่งเธอก็วิ่งวนไปรอบบ้าน ตั้งแต่หัวค่ำยันฟ้ามืด ตัวของฆาตกรจึงบอกว่าจะวิ่งอะไรขนาดนั้น ประตูก็เปิดกว้าง ก็วิ่งออกไปสิ ซึ่งจีจี้ก็ถามว่าวิ่งออกไปได้หรอ ฆาตกรจึงบอกว่าได้สิ และเธอก็เลยวิ่งออกจากนอกประตูบ้านไป แต่เธอนั้นกลับสะดุดล้มตรงหน้าบ้าน ฆาตกรจึงบอกว่าวันนี้เป็นวันตายของแก และเธอก็กำลังจะเข้าไปหาจีจี้ แต่เธอก็เดินอย่าง slow motion มากๆ จีจี้ เธอจึงมีเวลามานั่งอ่านหนังสือการ์ตูน และฆาตกรก็ยังคงเดินเข้ามาอย่างช้าๆและบอกว่าแกต้องตาย ซึ่งฆาตกรก็เดินนานมากๆ ไม่ถึงตัวของจีจี้สักที จนจีจี้นั้นหยิบโทรศัพท์มือถือขึ้นมาเล่นเกม ฆาตกรจึงเดินมาตบหัวจีจี้และบอกว่าจะพร้อมได้หรือยัง จีจี้จึงบอกว่าเธอพร้อมแล้ว ซึ่งฆาตกรก็ง้างมีดและกำลังจะทำร้ายจีจี้ แต่ก็มีเสียงผู้ชายคนหนึ่งนั้นบอกว่า cut ไว้ถ่ายใหม่วันอื่น วันนี้หมดคิวแล้ว ซึ่งนั่นเป็นเสียงของผู้กำกับที่กำลังถ่ายทำหนังสั้นเรื่องนี้อยู่นั่นเอง ฝ้ายเธอจึงถามกับผู้กำกับไปว่าทำไมไม่ถ่ายให้จบล่ะ กำลังจะจบอยู่แล้ว แต่ผู้กำกับก็บอกว่าเลิกกองแล้วจ้ะ เอาไว้ถ่ายวันหลัง ซึ่งจีจี้กับแพนด้าก็ดีใจเป็นอย่างมากที่กำลังจะได้กลับบ้าน ส่วนตัวของฝ้ายนั้นก็งงว่าอีกนิดเดียวเองนะ มันก็จะถ่ายจบอยู่แล้ว และเรื่องราวหนังสั้นเรื่องนี้มีคนตายก็ได้จบลง ก็ต้องบอกว่าเรื่องนี้นะครับผมมันเป็นหนังสั้นแนวฆาตกรที่ติดตลกมากๆเลยนะครับ สอดแทรกมุกเนี่ยเต็มไปหมดเลย เป็นหนังเกรียนหนังกราวเรื่องหนึ่งเลยนะครับ ถ้าจะให้ผมสรุปแบบรวดเร็วนะครับผม เรื่องนี้เนี่ยมันเป็นหนังซ้อนหนังครับ ทางผู้กำกับเนี่ยก็ได้ถ่ายทำหนังสั้นเรื่องนี้อยู่ ซึ่งในตัวหนังเนี่ยก็ไม่ได้มีอะไรเลยนะครับ เพียงลอกเลียนแบบของหนังต่างประเทศที่มีหวีดสยองเนี่ยคอยไล่ล่าฆ่าคนนั่นเอง ซึ่งมันก็เหมือนสิ่งที่จีจี้นั้นพูดเลย ว่าทำไมตัวหลักเนี่ยถึงโง่ขนาดนั้น ซึ่งก็เหมือนจีจี้เลยนะครับ ที่ไม่ว่าฆาตกรเนี่ยจะส่งซิกให้เธอแค่ไหน เธอก็ไม่ได้สามารถรู้ด้วยตัวเองเลย ว่ามีฆาตกรอยู่ในบ้านหลังนี้ จนสุดท้ายถ้ามันไม่ใช่หนังสั้นที่ถูกคัดก่อนนะครับ ตัวของจีจี้เนี่ยก็อาจจะเสียชีวิตไปแล้ว เพราะเธอไม่ยอมวิ่งหนีไปนั่นเองนะครับผม แล้วพวกคุณล่ะครับ ฟังเรื่องนี้จบและมีความคิดเห็นอย่างไร ก็ลองคอมเมนต์กันเข้ามาดูแล้วกันนะครับ เนื้อหาในคลิปนี้ถ้าผิดพลาดประการใด ก็ต้องขออภัยไว้ณที่นี้ด้วยแล้วกันนะครับ ฝากกดไลค์ กด Subscribe กดแชร์กันด้วย อย่าลืมกดกระดิ่งเพื่อไม่ให้พลาดคลิปต่อๆไป แล้วเจอกันใหม่ในคลิปหน้าสำหรับวันนี้ไปแล้วครับ
ลวงหลอกลวงหลอกเธอไม่จำเป็นต้องแสดงหรอกดูออกไอ้คำว่ารักที่เธอบอกเธอหลอกหลอกให้ฉันเชื่อในเธอแต่สุดท้ายเธอก็ไปกับ